นะฮะ <coughs> วันนี้เข้าบ้านนะครับ เข้าบ้านเป็นหลังได้เลย หลังนี้นะครับ ค่าเสียหายนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สองแสนสี่หมื่น วอนนะครับ นั่งตกได้สี่คนนะครับ หลังนี้เลย เดี๋ยวมาดูบรรยากาศรอบบ่อสักครู่นะครับ นี่ นี่นะฮะ คนถือว่าเยอะนะครับวันหยุด มีต้นข้าวโพดตัวนะครับ ถ้าหิวนี่หักไปต้มกินได้เลยนะ <laughs> อ่างนี้นี่บ่ได้มานานแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนี่ โอ้โห นี่กระต๊อบนะครับ คนตกกันเยอะเลยนะฮะ นี่ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะ เดี๋ยวเราจะอยู่หลังนี้กันนะนี่เลยเข้ามานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ เจอครับ เดี่ยวมุมลื่นนะครับบรรยากาศด้านหน้าก็ เป็นลานกว้างๆอย่างนี้เลยครับมันลง แล้วก็คนนี้แหละครับผม เจ้าถิ่นนะครับ อาจารย์แสงครับผม เหยื่ออะไรพี่เนี่ย เจ็ดกระดุมทอง
เจ็ดกระดุมทอง
<laughs> ข้างในบ้านนะครับ ก็จะมีนี่เป็นมีห้องแอร์ให้อยู่เลยนะครับ มีพัดลมให้ด้วยนะ ข้างในบ้านก็จะมาเนี่ยนะครับ มีแอร์นะ มีทีวีนะครับ มีตู้เย็น นอนพักผ่อนกันสบายเลย ถ้าตกป่าร้อนๆนะครับ ผม